ชลอยมังตราจะเสียดาย
ทำไม
พอเผือกที่ไทยนาดี
มา
จะเอาไปไทย
ดู
นาพี
มาร้องใกล้ๆพี่นี่มา
่ แหม่ เราเนี่ยนะ
ไม่เกี่ยว
พอกันเลยพี่กับน้อง
นั่นล้าวเลยเป็นไง
แย่งกันคนเนี้ย
ในปีนี้ หน้าแล้ง เราไม่ เอาเทียม ไม่เอาไทย ไม่เอาไปขายไปค้า ที่นอนอยู่ กินยา ทั้งหน้าตา ตกแต่ง
สุดยอด
แขวนด้วย กระดิ่งทองคำที่อยู่ นอนคว่ำตะแคง
โอ้ยฮ่าโห พระเกียรติพระเจ้าแฟซะแล้ว ขอเตือนหน่อยนะพระ
ที่มีลูกแท้ๆเจ้าทำไม่แน่ เจ้าทำไม่ถูก ที่มีลูกแท้ๆเจ้าทำไม่แน่ เจ้าทำไม่ถูก ที่มีลูกแท้ๆเจ้าทำไม่แน่ เจ้าทำไม่ถูก ที่มีลูกแท้ๆ
นะครับ ก็มีรักกับพาราวดีทำนะครับกับการแสดงในท้องเรื่องคนสองเมีย
กลางใจ
งูเนี่ยเราข้างบนหัวเลยเนาะ หอยทาก เอเดนฟาร์มนครนายก 15 ธันวาคม 2561โอ้โห กระโดดใส่กันใหญ่เลย ตั้งแถวใส่รูปแล้วกระโดดใส่กันใหญ่ กลัวไม่ได้ถ่าย ฮะสวดิ
ดูการแต่งตัวละโถทันละสมัย ไอ้พวกผู้ชายละมองจ้อง เอว26ละอก35ละแต่ไอ้ที่ยังว่าลืมว่า อะสิ่งที่อยู่ข้างในละแม่มันใหญ่ละถนัดยามเดินก็ขัดขัดของ ผู้ชายเห็นหุ่นละต้องน้ำลายไหล ผู้ชายเห็นหุ่นต้องน้ำลายไหล บอกว่า เชฟใหญ่น่าลอง
เพราะบ่มจะสมบูรณ์ แม้แม่คุณเบียงบาย ละ
ยาดา นางเอกเลยนะ นางเอก
ขอบคุณนะคะ
อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ทะเลหมอก ที่ห้วยกุ๊กกับ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ เช้าวันที่ 30 ธันวาคม 2567 22 ธันวาคม 2567 วัดบางซ้ายในอยุธยา